มัด ต้นนะครับเพราะกระถางมันลึกอยู่ แต่ถ้ากระถางตื้นต้องมัดต้นเพิ่มนะครับมาวาง ได้เลยจัดทรงได้เลย ให้สูงหน่อย ได้นะครับ อยู่ตรงกลางแล้วโอเค นะครับอยู่เดี๋ยวเรามาแต่งใบกัน ครับทีนี้ก็ได้มอสมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ใส่ลงไป
นะครับ
แล้วก็ได้ผมมีอันนี้มาด้วยตัวเล็กๆดูนะครับแล้วค่อยมาจัดทรงใบอีกทีหนึ่งนะครับมาดูกันเลย รดน้ำสักนิดหนึ่งได้บ้างนะครับอันนี้มอสก็อาจจะเป็นมอสเก่าๆแล้ว
อะไร
เราลงไปนะภาคกลางน้ำท่วมนะภาค
ภาคอีสาน